กลับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP กันต่อค่ะ กับร้านนี้เลย ดีโภชนา ร้านอาหารตามสั่งที่มีมากกว่า 17 สาขาค่ะ แล้วจุดเด่นของเขาคือไม่ว่าคุณจะไปกินที่สาขาไหนนะคะ ก็จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็เป็นมาตรฐานทุกสาขาเลยค่ะ
ดีโภชนา by D Kitchen นะครับผมปัจจุบันร้านของผมนะครับมีทั้งหมด 17 สาขานะครับผมโดยที่คอนเซปต์ร้านของเรานะครับเป็นอาหารร้านอาหารไทย แล้วก็ร้านอาหารตามสั่ง โดยที่เรามีเมนูมากกว่า100 เมนูเลยนะครับผมเราเน้นความเป็นมาตรฐานของ รสชาตินะครับผมโดยที่เราการันตีได้เลยว่ารสชาติของอาหารร้านเราเนี่ยรสชาติเหมือนกันทุกๆ สาขาครับผมแล้วก็มีการ train พนักงานที่เป็นมาตรฐานของระบบร้านเราครับผมในส่วนของวัตถุดิบนะครับเราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เป็ดอนามัยจากทาง CP นะครับผมเมนูไฮไลท์วันนี้ที่เราจะมานำเสนอครับก็อย่างเช่นจะเป็นกะเพราเป็ดนะครับผม สำหรับต่อไปนะครับเป็นเมนูกะเพราอกไก่นะครับเป็นอกไก่อนามัยล้วนจากทาง CP นะครับผมซึ่งสำหรับคนที่ชอบโปรตีนล้วนๆเมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูแกงเขียวหวานนะครับสูตรจากทางร้านนะครับผมซึ่งเป็นไก่ชิ้นอนามัย แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบที่เป็นผักแล้วก็พริกแกงเนี่ยเราใช้วัตถุดิบคุณภาพ แล้วก็ใช้พริกแกงในสูตรของร้านเรานะครับผมเมนูต่อไปนะครับจะเป็นเมนูไก่ผัดหน่อไม้พริกสดนะครับผมก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าติดใจแล้วก็สั่งกันมากมายเลยครับผมนอกจากเมนูอาหารตามสั่งและเมนูที่ได้นำเสนอไปนะครับทางร้านเรายังมีเมนูมากมายอย่างอื่นอีกเช่นข้าวมันไก่นะครับข้าวขาหมูนะครับผมแล้วก็ข้าวหน้าเป็ดนะครับผม เมนูนี้เป็นแค่เมนูส่วนหนึ่งของทางร้านเรานะครับผมจริงๆร้านเราอย่างที่บอกมีเมนูมากกว่า100เมนูนะครับผม
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ได้ฟังเรื่องราวของร้านอาหารดีโภชนาสาขาลาดปลาเค้า 50 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรามาดูดีกว่าว่าเมนูที่พี่ตั้มเตรียมให้เราวันนี้จะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่เมนูนี้เลยดีกว่า ข้าวกะเพราอกไก่สับค่ะ นี่น่ากินมากๆเลย นี่ รสชาติเขาอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวอกไก่ที่เขานำมาใช้เนี่ยบอกเลยว่านิ่มมากๆเลย สำหรับเมนูถัดไปนะคะ ใครที่เบื่อข้าวกะเพราไก่เขาก็มีข้าวกะเพราเป็ดด้วยค่ะแล้วซึ่งที่นี่นะคะเขาให้เยอะจัดเต็มอิ่มท้องแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาสบายกระเป๋าด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วนอกจากเมนูกะเพรานะคะเขาก็ยังมีเมนูตามสั่งอื่นๆอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่นะคะ ข้าวขาหมู ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ค่ะ หรือว่าใครที่เบื่อเมนูข้าวเนี่ยเขาก็ยังมีผัดไทยกุ้งสดค่ะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ รสชาติเนี่ยคือเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องแกงเนี่ยมีความหอม แล้วก็เนื้อไก่เนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วสำหรับอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ขายดีไม่แพ้กันเลย ก็จะเป็นผัดพริกหน่อไม้ไก่ค่ะบอกเลยค่ะว่าเนื้อไก่เนี่ยนะคะนุ่มมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแค่เมนูส่วนหนึ่งของทางร้านนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยถ้าใครที่กำลังหาร้านอาหารตามสั่งนะคะ รสชาติไทยๆบอกเลยว่าถูกใจคนไทยอย่างเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยคุณภาพยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ในส่วนของท่านที่สนใจอยากจะสั่งอาหาร ร้านเราก็มีบริการ Delivery นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Man Get Food Grab Food แล้วก็ Food Panda นะครับผม แต่ในส่วนของร้านเราก็มีบริการ Delivery ในส่วนของร้านเราเองก็มีนะครับผมท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรสั่งได้ที่ 081-830-4741 ครับผม นอกจากนั้นนะครับ ในส่วนของร้านเราเนี่ยมีทั้งหมด 17 สาขา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านใบกะเพราของเรานะครับที่อยู่ในห้าง ไม่ว่าจะเป็นห้างชั้นนำอย่างเช่น Lotus Big C แล้วก็ Top Supermarket ในส่วนของร้านดีโภชนา ยังมีอีก 4 สาขาที่เป็นอาหารไทยและอาหารตามสั่งแนวสตรีทฟู้ดนะครับผม ขอฝากร้านดีโภชนา by D Kitchen ไว้กับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม